แก โจทาโร่ พวกแกเข้ามาเดี๋ยวนี้เลย ลูกผู้ชายภาษาอะไรวะ รังแกผู้หญิง ถ้าแกยังไม่อยากตาย ก็เอาตัวนางผู้หญิงคนนั้นออกมา ให้คุณหนูสั่งสอนซะ ไม่อย่างนั้น อย่าหาว่าฉันใจร้ายละกัน ไฮโซอย่างพวกแกยังมีหน้ามาพูดเรื่องเกียรติอีกงั้นเหรอ ถ้าฉันไม่สั่งสอนพวกแกสักหน่อย พวกแกคงไม่เข้าใจสินะ เป็นแค่แมงดายังจะมาทำปากดีอีก อยากตายมากเลยสินะ หลังจากไฮโซหนุ่มพูดจบ ก็ถูกชูหยุนปาแก้วใส่หน้า แกทำแก้วแตกไปใบหนึ่งแล้ว อย่าลืมชดใช้ด้วยล่ะ ชดใช้ด้วยเลือดของแกนะสิ จัดการมัน หลังจากนั้นการต่อสู้ก็เปิดฉากขึ้น โดยมีเพียงชูหยุนที่ทำการโจมตีอยู่ฝ่ายเดียว ขวดนี้ 1,000 หยวน อย่าลืมจ่ายด้วยล่ะ แล้วต่อไปใครดีล่ะ หรือว่าจะเข้ามาพร้อมกันเลย คุณหนูตรงฝาง กลับไปเถอะค่ะ ที่นี่เป็นที่ของฉัน และฉันจะไม่ต้อนรับคุณอีก ส่วนถ้าตรงฝางกลุ่มของคุณมีปัญหา ต้องการจะทำอะไรก็เชิญเลย เฟิงวังสีเยนี่ ฉันอุตส่าห์ส่งดอกไม้ ซื้อกระเป๋าให้ทุกวัน เสียค่าเหล้าในคลับของนางนี่ก็มาก สุดท้ายแม้แต่มือก็ไม่ได้จับ ตอนนี้ยังมาเลี้ยงแมงดา แถมเต้นรูดเสาให้มันดูอีก คุณเติ้งครับ ผมว่าผู้หญิงประเภทนี้ จับตัวไปไว้บนเตียงแล้วค่อยคุยกันดีกว่านะครับ ไม่งั้นเธอคงไม่เห็นเสน่ห์ความเร้าใจของคุณหรอกครับ วันนี้ฉันยังไม่มีเวลา พอดีฉันนัดอาจารย์เหวยฟูไว้ แขกคนสำคัญน่ะ พออาจารย์เหวยมาแล้ว พวกแกสงบปากสงบคำไว้ด้วยล่ะ แต่ก็คิดไม่ถึงจริงๆ ว่านางนี่จะกล้ามีปัญหากับตรงฝางกรุ๊ป คุณเหวยเคยติดค้างน้ำใจฉันไว้เรื่องหนึ่ง เดี๋ยวฉันจะขอร้องให้เขาออกหน้า ช่วยแก้ปัญหาให้ตรงฝางซิน พอเป็นแบบนี้เราจะได้สนิทชิดเชื้อกับตรงฝางกรุ๊ป ถึงแม้ว่าตรงฝางซินจะไม่ใช่ลูกรัก แต่ก็ยังพอมีอำนาจอยู่บ้าง แค่นี้ก็เพียงพอที่จะทำให้บริษัทของเราเติบโตขึ้นได้แล้ว นั่นไง อาจารย์เหวยมาแล้ว เฟิงวันสียายหน้าด้าน แกจะต้องไม่ตายดีแน่ แกด้วยนะไอ้แมงดา รอฉันกลับไปก่อนเถอะฉันจะส่งคนมาจัดการพวกแก ว่ากันว่าผู้หญิงอกใหญ่มักไร้สมอง แต่ก็ไม่นึกเลยว่าเห็นคุณอกเล็กๆแบบนี้ แต่สมองดันเล็กตามไปด้วย โอ้ฉันไม่คิดเลยว่าจะมีคนมากล้าดูถูกคุณหนูตรงฟางด้วย ฉันน่าตกใจจริงๆ ใครมันกล้าที่รังแกคุณหนูตรงฟาง เท่ากับว่ามีปัญหากับฉันด้วย คุณเติ้ลบุญคุณครั้งนี้ฉันจะจดจำไว้เลยค่ะ เหมือนกับว่าบริษัทของพวกเราจะร่วมมือกันอยู่ด้วย ตาลุงหนวดจิ๋มนี่ใครกันเหรอ คุณชูอย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่กว่านี้เลยค่ะ ถ้าขืนยังปล่อยเป็นแบบนี้ต่อไป แม้แต่เฟิงหัวกุ๊บก็คงปกป้องเราไม่ได้แล้ว ชูอยู่ได้คิดในใจ เฟิงวังสีกำลังกลัวอยู่สินะเราคงต้องทำอะไรสักอย่าง และชูหยุนได้พูดด้วยความอ่อนโยนว่าเฟิงวังสีจะไม่มีใครรังแกคุณได้อีกแล้ว นับจากวันนี้เป็นต้นไป เฟิงวังสีได้ตอบแบบงงๆปนเขิน ค่ะ คุณหนูตงฟางพวกผู้ช่วยที่คุณเชิญมาช่างโชคร้ายจริงๆ แซ่เติ้งสินะครับ วันนี้คงได้เปลี่ยนเป็นแซ่ตายแทนแล้วล่ะ อาจารย์เวยต้องรบกวนท่านแล้ว อาจารย์เวยเวยฟูงั้นเหรอ อะไรน่ะอาจารย์เวยฟูที่เคยพบกับคุณปู่ครั้งหนึ่งแต่เขาก็ไม่ได้แสดงท่าทีอะไรเลยแต่ทำไมถึงได้ยอมรับบริษัทเล็กๆแบบนี้ได้ล่ะ คิดไม่ถึงเลยว่าอาจารย์เวยฟูก็อยู่ที่นี่ด้วยวันนี้แกสองคนอย่าหวังเลยที่จะรอดกลับไปได้ หักขาตัวเองซะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันต้องปกป้องชูหยุนให้ได้ ชูหยุนคุณจะทำอะไรน่ะ เบื่อชีวิตแล้วหรือยังไงเดี๋ยวคุณก็ตายหรอก เมื่อชูหยุนได้เดินมาถึงหน้าอาจารย์เหวยฟูก็ได้ตบหน้าเขาไปหนึ่งทีพร้อมกับพูดขึ้นว่า ไม่คิดเลยว่าเมื่ออยู่ข้างนอกแกจะดูมีบารมีเหมือนกันนะ เมื่อสิ้นคำพูดของชูหยุนบุคคลรอบข้างก็ได้ตกใจกับการกระทำของชูหยุน ชิบหายแล้วมันตบหน้าอาจารย์เหวยฟู จบจ้า